ถ้าเราเป็นคนที่มีนิสัยแข็งกระด้างหรือว่าเป็นคนที่ฟาดมาฟาดกลับไม่โกงอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้สึกทุกข์ใจหรือจะไม่รู้สึกเหนื่อยใจกับการที่เราต้องมานั่งตอบโต้กับใคร ในอิสลามเนี่ยคำพูดไม่ได้หมายถึงการสื่อสารอย่างเดียวแต่เป็นการกระทำที่มีผลบุญหรือเป็นบาปที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ด้วยเรามาดูอันตรายของลิ้นก่อนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าใครที่รับประกันให้ฉันในสิ่งที่อยู่ระหว่าง2กรามก็คือลิ้นคือปากและสิ่งที่อยู่ระหว่าง2ขาฉันรับประกันสวรรค์ให้กับเขาบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนี่คือการแสดงว่าการควบคุมลิ้นการควบคุมปากของเราเนี่ยคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่สวรรค์ได้ชัยฏอนก็รู้ดีเช่นกันจึงมีเสียงกระซิบให้มนุษย์เนี่ยใช้ปากในการทำบาปมากที่สุดย้ำอีกครั้งมากที่สุดครับมีตัวอย่างเช่นการดูถูกการเยาะเย้ยนั่นคือการอะไรการทำลายศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของคนคนหนึ่งการนินทาหรือกีบะเนี่ยนะครับเป็นบาปใหญ่ที่อัลลอฮ์เปรียบเหมือนการกินเนื้อของพี่น้องของตนไปดูในซูเราะห์อัลฮุจูรอตอายะที่12ได้การป้ายสีล่ะไม่เหมือนการนินทานะนินทาว่าหนักใส่ร้ายหนักกว่านะครับและ4คือคำหยาบและการสาปแช่งคำเหล่านี้มันทำให้หัวใจของเรามันกระด้างแล้วก็สร้างความเกลียดชังทุกคำเหล่านี้มันมีจุดเริ่มต้นจากการเสียงกระซิบและการแพ้เสียงในหัวนี่แหละผมจะบอกกับพี่น้องว่าผมเชื่อว่าคนเนี่ยที่เคยหลุดไปแล้วเนี่ยแล้วกลับมาหาอัลลอฮ์นะผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านน่ะเคยก้าวพลาดแล้วกลับมาหาอัลลอฮ์คือคนที่มีพื้นฐานที่มาจากการอบรมเลี้ยงดูการประสบการณ์และได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์นะครับที่ได้กลับมาต้องมีพื้นฐานจิตใจดีและบางครั้งอ่ะประสบการณ์บางอย่างมันทำให้เรากลายเป็นคนแข็งกระด้างมันทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นคนที่แบบตอบโต้นะไม่สามารถที่จะหยุดการโต้ตอบได้ซึ่งคุณผู้ชมพอจุดจุดหนึ่งอ่ะเมื่อเราได้เรียนรู้อิสลามมากขึ้นเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วการกระทำอะไรที่มันเหนื่อยแปลว่าจริงๆลึกๆมันฝืนนิสัยตัวเราถ้าเราเป็นคนที่มีนิสัยแข็งกระด้างหรือว่าเป็นคนที่ฟาดมาฟาดกลับไม่โกงอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้สึกทุกข์ใจหรือจะไม่รู้สึกเหนื่อยใจกับการที่เราต้องมานั่งตอบโต้กับใครเมื่อเราเรียนรู้อิสลามมากขึ้นน่ะทำให้เรากลับมาที่จุดเดิมซึ่งเป็นอุปนิสัยดั้งเดิมของเราก็คือเราเป็นคนที่ไม่อยากจะพูดทำให้หัวใจของใครมันต้องเจ็บช้ำ